สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับหัวข้อไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ โดยที่ออมยังไม่รู้ว่า ชาวธาตุลมกับคนที่จะเป็นคู่กรณีกันไพ่จะเปิดออกมาเป็นใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการสุ่มแน่นอนนะคะ ก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเรานะคะ เชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะใครที่ผ่านเข้ามาอยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยสามารถที่จะสนับสนุนกันโดยตรงได้เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะจองคิวนะคะ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ยังไงออมก็ฝากเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นการสนับสนุนกันนะคะ เป็นการให้กำลังใจกันเนาะยังไงออมก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนกันนะคะ เอาละตามธรรมเนียมเราจะมาเช็คพลังงานหลักของชาวธาตุลมนะคะสักหน่อยว่า คลิปนี้นะคะใช่ของคุณไหมนะคะ คลิปนี้เนี่ย พลังงานตรงกับคุณไหมนะคะ โดยดูพลังงานหลักของชาวธาตุลมกับเขาคนนั้นนะ หัวข้อไปต่อหรือพอแค่นี้คุณกับเขา ได้ไพ่6เหรียญความสัมพันธ์นี้มีการดูแลมีการเกื้อกูลมีการเอื้อเฟื้อหรือว่าทำธุรกิจทำมาค้าขายด้วยกันก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นการช่วยกันทำงานช่วยกันเรียนอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบว่า ดูแลกันนะคะเปกันไปเปกันมาเธอเลี้ยงมื้อนี้ฉันเลี้ยงมื้อหน้าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ นะหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเปก็ได้นะ แล้วก็มันมีโอกาสมากๆเลยที่ความสัมพันธ์นี้นะคะเกี่ยวข้องกับการเงินการทองผลประโยชน์การลงทุนหรือบ้านอสังหานะคะมีไพ่ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันขึ้นมานะคะ ใบหนึ่ง ความสัมพันธ์ดูค่อนข้างมั่นคงมากเลยมี8เหรียญด้วยนะคะโดดเด่นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมากๆคือโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ หนักแน่นมั่นคง นะคะแล้วอย่างที่บอกมันอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ก็ได้นะคะหรือว่ามันมีความหนักแน่นมั่นคงในลักษณะของการแบบเฮ้ย มันดูแลกันมันไปกันเรื่อยๆเลยนะคะมันมีความสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวดูใต้สำรับสิ สามไม้เท้าแต่อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเปล่านะคะมีความห่างเหินกัน เป็นรักทางไกลนะคะหรือว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีภาวะการนิ่งสงวนท่าทีนะคะอาจจะมีภาวะของแบบช่องว่าง นะคะระหว่างกันอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะมีช่องว่างระหว่างกันอยู่เป็นรักทางไกล นะคะมีการหันหลังให้กันก็ได้นะ เนี่ย แต่ออมมองเห็นต่อให้เป็นรักทางไกลต่อให้หันหลังให้กันต่อให้มีการนิ่งสงวนท่าทีนะคะ แต่ก็รู้สึกแบบออมมีความรู้สึกทั้งคู่แบบมีความคิดถึงกันตลอดนะคะหรือว่ายังแบบ ยึดติดถือมั่นอะไรกันบางอย่างอยู่อะ นะคะก็ดูแล้ว ค่อนข้างสายใยแบบสตรองอยู่ นะคะ เปิดไพ่เพิ่มให้ได้ชาวกรกฎแล้วก็ชาวสิงห์นะคะแต่ความสัมพันธ์ได้มีความยากที่จะดีลกันนะเช่นอายุต่างกันอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะก็เลยอาจจะดีลกันยากรักทางไกลก็ทำให้ดีลกันยากได้เหมือนกันนะคะมีความแตกต่างมีอะไร เนาะ นะคะอันนี้คือพลังงานหลักของชาวธาตุลมกับคนคนนั้นนะคะถ้าตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยแต่ถ้าครึ่งๆกลางๆ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณเนาะ เอาล่ะ ขอดูเลยค่ะว่าถ้าชาวธาตุลมไปต่อกับเขาจะเป็นยังไง ถ้าชาวธาตุลมไปต่อจะเป็นยังไงคะ ถ้าธาตุลมไปต่อ มีไพ่ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าชาวธาตุลมไปต่อ เอ้ยเอาว่าโอเคนะ เอามีความรู้สึกถ้าไปต่อนะมันได้ในเรื่องของสมมุตินะคะการเงินการทองผลประโยชน์การลงทุนบ้านอสังหา นะคะ ได้ในเรื่องของสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลืออะไรกันบางอย่างไหมนะคะเป็นเรื่องของมรดกตกทอดอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะบางทีไพ่อาจจะอยากจะบอกว่าจริงๆพวกคุณไปไหนกันไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างต้องข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องผลประโยชน์นะน่าจะไปไหนจากกันไม่ได้หรอกก็เป็นไปได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นมันดูแบบมันดูมีความสตรองมีความเหนียวแน่นมีความอุ่นหนาฝาคั่ง นะคะมีความแบบ สนับสนุนส่งเสริม support อะไรกันอย่างเงี้ย นะไม่งั้นก็เหนียวแน่นด้วยเรื่องของสังคมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่นะคะมีชาวราศีมีนเพิ่มเข้ามาแต่อะไรแต่มันดันแบบไม่ healthy อ่ะ มันดันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนน่ะมันดันเป็นคนในสังคมอะไรบางอย่างที่ต้องเป็นขี้ปากชาวบ้านหรือต้องมีการนินทานะคะหรือว่ามันดันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ มักจะมีเรื่องไม่ค่อยดีต่อใจซึ่งกันและกันก็ได้ไง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปต่อเอามองว่า มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะคะความสนิทแนบแน่นเหนียวแน่นนะคะการเงินการทองผลประโยชน์หรือว่าแบบ คนในสังคมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ถ้าพอแค่นี้ล่ะคะ ถ้าชาวธาตุลมพอแค่นี้จะเป็นยังไง ถ้าชาวธาตุลมไม่ไปต่อ มีไพ่ชาวเมถุนค่ะชาวตุล ถ้าชาวธาตุลมไม่ไปต่อ ถ้าไม่ไปต่อนะ อาจจะแบบ ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ได้เช่นพลังงานเนี่ยมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะถ้าคุณไม่ไปต่อแปลว่าคุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างนี้ก็ได้นะถ้าคุณไม่ไปต่อนะ นะคะหรือว่า ถ้าคุณไม่ไปต่อ คุณอาจจะ ใช้คำว่าเป็น partner กับเขาเท่านั้นเราจะข้องเกี่ยวกันเป็นในเรื่องของ partner คู่หูหุ้นส่วนเท่านั้นนะเราจะข้องเกี่ยวกันด้วยการที่เราเป็นมีสิ่งจำเป็นร่วมกันเท่านั้นนะหรือว่าเราจะเป็นคนในสังคมร่วมกันเท่านั้นนะ อะไรเงี้ยถ้าไม่ไปต่อแต่สถานการณ์เอาว่ายัง มันเหมือนมันยังดูกันไปได้อะเอามีความรู้สึกนะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางทีเป็นรักต่างวัยนะคะ ถ้าคุณไม่ไปต่อถ้าไม่ไปต่อออมรู้สึกว่า ชาวธาตุลมอาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้คนใหม่ๆก็ได้ นะคะหรือถ้าคุณไม่ไปต่อ คุณจะยังรู้สึกมีแรงดึงดูดกับเขาอยู่นะคะหรือถ้าไม่ไปต่อก็ยังต้องข้องเกี่ยวเรื่องเรียนเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย นะคะสรุปถ้าคุณไม่ไปต่อจะเป็นยังไงอาจจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะหรือว่าได้ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็อาจจะแค่ดูกันไปก่อน แต่ไม่ได้ไปต่อในฐานะอะไรไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปต่อกันในฐานะคู่รักอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบก็ดูทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วรอดูสถานการณ์ไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะได้เลือกคนอื่นๆนะคะมีคนใหม่ๆคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของการไปต่อค่ะ1ใบเท่านั้น ข้อดีของการไปต่อแค่ใบเดียว ข้อดีของการไปต่อคือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันได้ก็ได้ เป็นคนที่ร่วมทำอะไรกัน หาเงิน นะคะเรียนทำงานนะคะปรึกษาหารือกันได้เป็นที่ปรึกษาที่ดีก็ได้ King of Swords อาจจะหมายถึงความจริงจังนะคะหรืออาจจะหมายถึงความแม่นยำความชัดเจนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่ดีอ่ะ นะคะหรือว่าเป็นคนคุยที่แบบ ค่อนข้างโอเค อันนี้คือข้อดีนะคะได้ที่ปรึกษาที่ค่อนข้างแบบ ตรงไปตรงมาแล้วแบบเชื่อถือได้ใช้คำนี้ด้วยนะ หรือเป็นคนคุยที่แบบดูจริงจังอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะหรือช่วยทำอะไรที่มันจริงจังอยู่พอสมควรเป็นถ้าไปต่อข้อดีก็คือยังได้พูดได้คุยยังเป็นคนใน สังคมร่วมกันได้อะไรเงี้ย แล้วถ้าไม่ไปต่อล่ะ ถ้าพอแค่นี้ล่ะคะใบเดียวค่ะถ้าพอแค่นี้ ข้อดีของการที่ไม่ไปต่อใบเดียว ข้อดีของการที่ไม่ไปต่อ ข้อดีมีไพ่ชาวธาตุน้ำขึ้นมานะมีนกรกฎพิจิก ข้อดีของการไม่ไปต่อ ข้อดีของการไม่ไปต่อ อาจจะเป็นการที่คุณจะได้ไปทุ่มเทกับการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆกับตัวเองได้อะเช่นมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะเนี่ย เป็นคนใหม่ๆเป็นรักครั้งใหม่ ข้อดีของการไม่ไปต่อ นะคะไปทุ่มเทให้กับสิ่งใหม่ๆได้อาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้ไงเป็นความสัมพันธ์หนึ่งที่เข้ามานะคะเป็นมิตรภาพอะไรที่เข้ามาก็ได้ได้ไปทุ่มเทตรงนั้นอะไรเงี้ย ข้อดีของการไม่ไปต่อ ข้อดีของการไม่ไปต่อ อาจจะไม่ต้อง สมมุตินะไม่ต้องแบกอะไรแล้วเช่นอะไรอะแบบข้อดีของการไม่ไปต่อคือไม่ต้องแบก ความรู้สึกอะไรบางอย่างเช่นความหวั่นไหวที่มีต่อกันความชอบ ที่มีให้กันความหวั่นไหว นะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วข้อเสียนะคะข้อเสียของการไปต่อค่ะใบเดียวนะข้อเสียของการไปต่อ1ใบ ข้อเสียของการไปต่อข้อเสียของการไปต่อ อาจจะแบบ มองเห็นอนาคตได้ยากก็ได้หรือว่าข้อเสียของการไปต่อก็คือ ข้อเสียของการไปต่อก็คือ สี่เหรียญคือความประหยัดใช่ไหมมี safe zone ข้อเสียของการไปต่อก็คืออะเป็นความสัมพันธ์ที่ คาดหวังอนาคตได้ยากเพราะว่ามันทำได้แค่กักกันอะสมมตินะคะ ข้อเสียของการไปต่อคืออาจจะเป็นได้แค่ความสัมพันธ์ในเชิงกัก นะ อาจจะกักกันไปในอนาคต นะคะหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันได้แค่เรื่องผลประโยชน์เท่านั้นอะสมมตินะข้อเสีย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า สมมตินะเห็นแก่ตัวก็ได้นะคะเห็นแก่ตัวที่จะแบบให้ความสัมพันธ์มันอยู่ได้แค่นี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้อันนี้คือข้อเสียนะอาจจะแบบเป็น safe zone ที่ มีเป็นโลกใบที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะข้อเสียนะ คะแต่เอามีทำไมเอามีความรู้สึกความสัมพันธ์ที่จริงๆมันมีอนาคตได้นะจากพลังงานทั้งหมดเนี่ยเป็นอนาคตที่ดูแล้วเหนียวแน่นมั่นคงนู่นนี่นั่นด้วยซ้ำอ่ะนะ เอาเป็นว่าข้อเสียคือเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกั๊กละกันนะคะแล้วก็ยังไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจน อย่างนี้แล้วกันนะ หรือกั๊กกันไปได้แค่เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ข้อเสียของการไม่ไปต่อล่ะ ข้อเสียของการไม่ไปต่อใบเดียว ข้อเสียของการไม่ไปต่อมันดูกลายเป็นไม่ค่อยดีอ่ะ ข้อเสียของมันก็คือแบบกลายเป็นต้องอดทนกับอะไร กับ ถ้าไม่ไปต่อเนี่ยอาจจะต้องแบบหนักใจ ต้องใช้ความอดทนต้องคิดมากต้องเสียดายกันสมมุติก็ได้นะ ถ้าไม่ไปต่ออาจจะรู้สึกเสียดายนะคะเสียดาย connection นี้ถ้าไม่ไปต่อจะรู้สึก ไม่ดีเลยอ่ะมันหนักอกหนักใจนะมันหนักอกต้องยกออกมันแน่นอกต้องยกออกอะไรหรือเปล่า นะเนี่ยข้อเสียกลายเป็นไม่ดีอ่ะข้อเสียกลายเป็นต้องแบบหนักใจคิดมาก ผิดหวังนะคะเสียดายอะไรเงี้ย นะอ่ะไงงั้นต้องดูแล้วล่ะว่าอะไรอย่างนี้ไพ่เชียร์ให้ยังไงค่ะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ ไพ่เชียร์ให้แบบไหนคะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไพ่เชียร์ยังไง มีไพ่ชาวธนูนะ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ นะ คือความสัมพันธ์เนี่ยเอามองว่ามันเป็นความรักได้ยากอยู่เหมือนกันมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมีใครบางคนในที่นี้ขี้เบื่อ นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดันสมมตินะมันดันเป็นแฟนกันมันแต่งงานกันมันมั่นหมายกันนะคะหรือว่าพวกคุณเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเรียนหรือว่า มันเป็นเรื่องแรงดึงดูดอะไรบางอย่างอะนะคะ เช่นเป็นผู้ support เรื่องงานซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยหรือว่ามันดันเป็นแฟนกันไหมมันจะเบื่อเบื่ออยากอยากบ้างอะไรเงี้ย นะคะหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องมีเรื่องงานเรื่องเรียนข้องเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปก่อนก็ได้ไง นะคะอาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไป อ่ะถ้อยทีถ้อยอาศัยก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยสมมตินะคะจริงๆมันอาจจะดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันมักจะมีการทำอะไรด้วยอารมณ์ไหมเช่นความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงซึ่งกันและกันนะคะ มักจะแบบ ทำอะไรด้วยอารมณ์นะคะทำด้วยความฉุนเฉียวการรีบร้อนตัดสินใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนรักความสมบูรณ์แบบอยู่ตรงนี้เป็น perfectionism ก็ได้ที่ทำให้ระวังว่า จะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ไปหน่อยนะคะ นะด้วยอารมณ์แบบขาดเหตุผลหรือว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่ perfect ก็เลยแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อาจจะใช้วิธี ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยเป็นค่อยไปเอา นะคะรอดูการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอนาคตก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อ๋อมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องงานน่ะอาจจะต้อง ทนเจ็บใช้คำว่าอะไร มันยังเรียนด้วยกันมันยังทำงานด้วยกัน นะคะมันอาจจะ ยังต้องเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่า ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักสามเศร้าแล้วไม่ได้ข้องเกี่ยวเรื่องงานใดๆเนี่ย ต้องยอมเจ็บ เอาว่าต้องยอมเจ็บยอมเจ็บเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับพลังงานที่มันไม่ต้องเป็นรักสามเศร้านะคะหรือว่ายอมเจ็บเพื่อที่จะปล่อยรักสามเศร้าครั้งนี้ไปก็ได้ถ้ามันเป็นรักสามเศร้าจริงๆนะเพราะมองเห็นค่ะมันมีแรงดึงดูดต่อกันมากจริงๆอะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องแรงดึงดูดเรื่องเคมีเรื่องการ spark หรือว่ามันจะเป็นแรงดึงดูดในเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรก็ตามอะเอาว่ามันแค่ไม่พร้อมในเรื่องของความรักหรือมันแค่แบบ มีอะไรบางอย่างไม่ healthy อะค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นจะค่อยดูกันไปถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปก่อนหรือว่าจะยอมเจ็บเพื่อให้จบสถานการณ์รักสามเศร้า ก็ได้เช่นกันเอามองว่า ไพ่อยากให้ลองทบทวนดูในแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะต้องใช้เหตุใช้ผลแบบสักนิดนึงในแต่ละคนน่าจะหลากหลายกันไปงั้นออมขออนุญาตฟันธงใบเดียวก่อน ว่า แนวโน้มควรไปต่อหรือพอแค่นี้เอาใบเดียวซิเอาใบเดียวแนวโน้มควรไปต่อหรือพอแค่นี้ใบเดียวเท่านั้นค่ะ <laughs> มันก็ยังไม่ได้ฟันซะขนาดนั้นนะคะมีไพ่ชาวกรกฎแล้วก็ชาวพฤษภ กรณีถ้าพวกคุณเป็นแฟนเป็นสามีภรรยา ออมว่าจำเป็นต้องใช้ความพยายามนะคะในการฟันฝ่าความแตกต่างซึ่งกันและกัน นะคะอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไร นะถ้ามันเป็นตัวจริงซึ่งกันและกันไปแล้วอะ ท้องมีลูกด้วยกันไปแล้วเป็นตัวจริงซึ่งกันและกันทางใดทางหนึ่งไปแล้วต้องใช้ความพยายามหรือต้องพยายามเอาชนะใจผู้ใหญ่นะคะเอาชนะใจพ่อแม่เขาเอาชนะใจพ่อแม่เราหรืออะไรก็ตามอาจจะต้องใช้ความพยายามหรือเปล่าเพราะว่าออมมองเห็นมันมีความยากอยู่จริงๆนะคะมันมีความยากอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นแล้ว กรณีถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วอันนั้น เป็นการคบซ้อนจะยากแน่นอน นะคะในเรื่องของการคบซ้อนอันนี้ออมมองว่า ไปต่อเนี่ยยากแน่ๆแล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องลองวิเคราะห์กันไปแต่ละเคส น่าจะไม่เหมือนกัน นะคะ ต้องดูอะไรอีกไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอดูเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ให้สักนิดแล้วกันค่ะชาวธาตุลมไปต่อหรือพอแค่นี้ขอแอบดูแนวโน้มสักหน่อยแล้วกันค่ะ นะคะว่าเป็นยังไงบ้างขอแอบดูแนวโน้มสิอ่ะ ขอแอบดูแนวโน้มสิ มีไพ่ชาวกุมชาวเมษ อาจจะต้องมีการตกลงอะไรกันบางอย่างค่ะ จะมีการมาทำข้อตกลงเจอกันตรงกลางหรือว่ามาดีลกันด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ อาจจะมีการดีลกันมีการทำข้อตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่ง การดีลกันนั้นมันน่าจะมีสองทางล่ะออมว่าจะเป็นการปลดปล่อยกันไปหรือไม่อย่างนั้นก็คือยอมเยียวยาสถานการณ์อะไรบางอย่างค่ะ เป็นการดีลกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่ได้หรือเป็นการปลดปล่อยกันไป นะคะน่าจะมีหลายเคสมันตรงกับทุกคนไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานลักษณะสุ่มอันนี้ก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline ออมว่าออมก็ดูให้แบบละเอียดนิดนึงแล้วนะคะก็ ลองดูแล้วกันว่ายังไงบ้างนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันดัน sub ให้ถึง100,000 sub นะคะเพื่อที่ว่าออมจะได้เอาโล่เงินมาฉลองกับทุกๆคนนะคะแล้วก็จะได้มาแจกของรางวัลกันมีของมาแจกถ้าครบ100,000 sub นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย